นี่คือเครื่องขุดใหม่สุดคุ้มขุดได้พร้อมกันถึงสองเหรียญ
ที่ แกะกล่องรีวิว DragonBall A สิบเอ็ด
รุ่นใหม่มาใหม่ขุดได้ทั้งเหรียญ ALPH และ RXD ไปรุ่นนี้รุ่นเดียวจบค่ะ แกะกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวเครื่องและสายไฟ ซี สิบเก้า ให้ใหม่อีกหนึ่งเส้นค่ะ มาดูขนาดของตัวเครื่องนะคะ รุ่นนี้น้ำหนัก สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม มีพัดลมระบายอากาศอยู่
มี
สี่ ตัว หน้า สอง หลัง สอง กินไฟแค่ สองพันสามร้อย วัตต์ มาดูการติดตั้งเครื่องกันบ้างค่ะ แค่เสียบสายแลน เสียบสาย สี่สิบเก้า แล้วกดสวิตช์ให้ไฟกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ จากนั้นเครื่องก็จะเริ่มบูตแล้วค่ะ เสียงน้องก็จะดังอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เดซิเบลค่ะ หน้าเครื่องก็จะมีไฟแจ้งสถานะการขุดให้นะคะ ไฟขึ้นสีฟ้าก็ถือว่ารันปกติค่ะ ไปดูโปรแกรมด้านในของเขากัน
รุ่นนี้จะมีการหา ไอ พี ต่างจากรุ่นอื่นสักหน่อยนะคะ
โดยเขาจะมีคู่มือตามหาดราก้อนบอลค่ะ
มาคู่กับโปรแกรมค้นหา ไอ พี โดยเฉพาะของเขา
ซึ่งตรงนี้สามารถขอได้จากผู้ขายนะคะ keyword หลักของรุ่นนี้นั่นก็คือคำว่า Dragon Ball ค่ะ รหัสนี้ใช้ได้ทั้งล็อกอินค้นหา ไอ พี และเข้าหน้าจอ interface เครื่องค่ะ สามารถ Copy ได้จากในคู่มือได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วโปรแกรมหา ไอ พี ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ วิธีการคือให้เราไปที่ช่องด้านบนมุมซ้ายค่ะ กดติ๊กถูกหน้าเลขช่อง ไอ พี นี้ออกนะคะเพื่อที่จะแก้ไขเลขเราเตอร์ข้างหลังนี้ได้ค่ะ
เพื่อ หลังจากนั้นให้เราไปดูเลข
ไอ พี ที่เราเตอร์ของเราค่ะ เช่นปกติแล้วเลข ไอ พี ของที่บ้านอ้อมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง และก็ตามด้วยเลข ไอ พี สามหลักนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนเลข ไอ พี ในช่องนี้นะคะ ให้เหมือนกับเราเตอร์ของเราค่ะ เสร็จแล้วกดปุ่มสแกนด้านบน ระบบจะทำการค้นหา ไอ พี ในเราเตอร์ตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึง สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ พอค้นหาเจอแล้วก็จะมี ไอ พี เครื่องเด้งขึ้นมาด้านล่างตรงนี้ ให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เข้าสู่ interface หน้าล็อกอินค่ะ password ก็คือ Dragon Ball ค่ะ เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่มสีฟ้าค่ะ และนี่คือหน้าจอ interface แรงขุดของเขาค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์มาแต่ไกลเลยนะคะ โดยหน้าแรกของเขาก็จะโชว์ทั้ง pool และแรงขุดค่ะ และเนื่องจากเครื่องนี้สามารถขุดได้สองเหรียญ ช่องด้านบนมุมขวานี้จะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เราอยู่หน้าแรงขุดของเหรียญอะไร จะกดไปเหรียญไหนก็มาสลับตรงนี้ได้เลย อย่างตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าแรงขุดของเหรียญ ALPH ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มขุดกันเลย ไปที่เมนู Miner Configuration เราจะทำการเปลี่ยน pool โรงงานที่ติดมาให้เป็น pool ของเรานะคะ pool ที่อ้อมจะใช้วันนี้อ้อมใช้ของฮัมพูค่ะ เพราะอะไร เพราะว่า pool นี้มีเหรียญให้เลือกเยอะเลยค่ะ รวมถึงเจ้าตัว ALPH และ RXD ที่เรากำลังจะขุดด้วย ไม่ต้องไปเข้าออกหลาย pool ค่ะ ส่วนสิ่งที่ขาดไม่ได้ต่อมานั่นก็คือเลขกระเป๋านะคะ โดยวันนี้อ้อมจะเลือกใช้กระเป๋าจาก Exchange CoinEx เพราะอะไรอีกแล้ว เพราะที่นี่ list ไว้ทั้ง RXD และ ALPH เวลาจะขายก็มาที่เดียวจบๆเลยค่ะ วิธีการใส่ pool ก็ไม่ยากเลย แค่ลบ ยู อาร์ แอล ใน pool เก่าออกแบบนี้ กลับไปที่หน้า Hum Pool ค่ะ คลิกไปที่เหรียญ ALPH ก็จะมี Pool Address เด้งขึ้นมาด้านข้าง กด Copy แล้ววางแทนในช่อง ยู อาร์ แอล ที่ pool ได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง สาม pool เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ลบช่อง Worker และ Password ออกตามเลยค่ะ ไปต่อกันที่หน้า CoinEx นะคะ คราวนี้เราจะไปก๊อปเลข Worker มาใส่กันค่ะ ล็อกอินเรียบร้อยแล้วไปที่เมนู Asset และ Deposit หน้าจอก็จะมีเหรียญโชว์ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าของใครโชว์เป็น บี ที ซี เราก็จะต้องกดคลิกตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นเหรียญ ALPH ก่อนค่ะ กดติ๊กและ Confirm ได้เลย พอเห็นเลขกระเป๋าแบบนี้ ให้เรา Copy เลขกระเป๋า แล้วกลับไปที่หน้า Miner Configuration กดวางในช่องของ Worker ค่ะ ใครอยากจะตั้งชื่อเครื่องก็ใส่จุดแล้วตามด้วยชื่อได้เลย อย่างเช่นอ้อมใส่จุด เอ สิบเอ็ด เวลาเราขุดชื่อ เอ สิบเอ็ด ก็จะขึ้นใน pool ค่ะ Copy เลขกระเป๋าพร้อมชื่อเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววางในช่อง Worker ให้เหมือนกันทั้ง สาม pool เลยค่ะ ส่วน Password วันนี้อ้อมไม่ได้กรอกนะคะ ปล่อยโล่งเลยแล้วกด Save and Apply ด้านล่างได้เลยค่ะ Save Success แล้ว ระหว่างที่รอให้เครื่องบูตนี้ เราก็จะเข้าไปใส่ pool ของอีกเหรียญหนึ่ง นั่นก็คือ RXD นั่นเองค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าระบบถามหารหัสผ่านให้ใส่ Dragon Ball ค่ะ แล้วกดปุ่มสีน้ำเงินได้เลย ตอนนี้ช่องด้านบนมุมขวาของเราก็ขึ้นว่าเป็น RXD เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นไปที่ Miner Configuration ค่ะ ทำคล้ายกันกับเหรียญก่อนหน้าเลย คือต้องเข้าไปก๊อป pool ที่ Hum Pool ค่ะ แต่เราต้องเปลี่ยนเหรียญก่อนนะคะ โดยคราวนี้เราเข้าที่เหรียญ RXD แล้วมาก๊อป pool ตรงนี้ของเหรียญ RXD ไปใส่แทนค่ะ ใส่ตรงช่อง ยู อาร์ แอล ของทุก pool ให้ครบ สาม pool เลยนะคะ หลังจากวาง ยู อาร์ แอล ให้ครบ สาม pool เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เช่นเคย ลบช่อง Worker และ Password ออกให้หมดค่ะ แล้วไปก๊อปเลขกระเป๋าที่ CoinEx นะคะ โดยเปลี่ยนจากเหรียญเดิมเมื่อกี้ ALPH เป็น RXD ค่ะ กดคลิก Copy แล้วไปใส่ที่ช่อง Worker ค่ะ ตั้งชื่อเครื่องสักหน่อยนะคะ ใส่จุด เอ สิบเอ็ด จากนั้นคัดลอกเลขกระเป๋าแล้วใส่ในช่อง Worker ของ pool สองและ pool สามด้วยค่ะ ช่อง Password เว้นว่างได้เลย จากนั้นกด Save and Apply เสร็จเรียบร้อยทั้งสองเหรียญ รอเครื่องบูตค่ะ นี่มาแล้วนะคะ หน้าแรกเนี่ยเราก็จะเห็นว่า pool โรงงานได้เปลี่ยนเป็น pool ของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเมนูใน interface กันว่าเขาให้อะไรเรามาดูบ้างค่ะ เมนูแรก Miner Status ในช่องของ Overview เราก็จะเห็น pool ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้ เวลาในการขุด แรงขุด และรอบพัดลมค่ะ พอเลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นคำว่า warning นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือสีแดงๆขึ้น อย่าเพิ่งตกใจค่ะ น้องยังขุดได้นะคะ ไปต่อกันที่ช่องที่สองโมดูลค่ะ ช่องนี้เขาก็จะแจ้งแรงขุดเป็นการ์ดเลยนะคะว่าการ์ดหนึ่ง การ์ดสอง การ์ดสามทำงาน Active ไหม อุณหภูมิเท่าไหร่ แรงขุดเท่าไหร่ค่ะ ส่วนช่องที่สามก็คือ Miner Log มีไว้สำหรับเวลาเครื่องมีปัญหา เราสามารถเข้ามาเช็คตรงนี้ได้ค่ะว่าปัญหาเกิดจากตรงไหน ไปที่เมนูที่สอง
เม
Miner Configuration ก็เหมือนที่เราเข้ามาเปลี่ยน pool กันเมื่อกี้นะคะ และเมนูนี้ยังมีช่อง Advanced Setting เราสามารถเข้ามาปรับแรงขุดรายการ์ดในช่องนี้ได้เลยค่ะ เมนูที่สาม Network เข้ามาเซตหรือล็อก ไอ พี ในนี้ได้นะคะ และเมนูสุดท้าย System จะมีบอกชื่อรุ่นและเวอร์ชันต่างๆไว้ค่ะ
ก็
ในส่วนของช่องถัดมาก็จะเป็นเมนูสั่งการในการ reboot เครื่องค่ะ เปลี่ยนไปดูหน้า interface ของเหรียญ RXD กันบ้างนะคะ
เนื่อง
จากเหรียญนี้อยู่หน้าที่สอง เมนูก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าหน้าแรก เพราะบางการตั้งค่าก็คือสามารถใช้ร่วมกันได้นั่นเองค่ะ ตอนนี้เครื่องก็ขุดปกติเลยนะคะ เข้าไปดูแรงขุดใน pool กันค่ะ กลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Humpool แล้วกดเปลี่ยนเหรียญด้านบนนี้ให้กลายเป็น ALPH ค่ะ พอเด้งกลับมาหน้านี้ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ค่ะ กลับไปที่หน้า CoinEx แล้วก๊อปเลขกระเป๋ามาได้เลย วางเลขกระเป๋าลงไปในช่องว่างแล้วกด search เลยค่ะ เราก็จะเห็นว่าแรงขุดเริ่มขึ้นใน pool เราบ้างแล้วนะคะ ส่วนแรงขุดของอีกเหรียญหนึ่งก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น RXD ค่ะ จากนั้นก็กลับไปก๊อปเลขกระเป๋าของ RXD ใน CoinEx มาใส่ในช่องว่างตรงนี้แล้วกด search ได้เลย นี่แรงขุด RXD ก็เริ่มขึ้นแล้วเหมือนกันค่ะ ลองขุดทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่า ดูใน pool ก็แรงขุดขึ้นเต็มสเปคทั้งสองเหรียญเลยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีกราฟแสดงแรงขุด และชื่อเครื่องที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ขั้นตอนอาจจะเยอะสักหน่อย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะ มีความเห็นยังไง เม้นคุยกันด้านล่างได้นะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ